ตอนนี้ลุงหกเท่าไหร่นะ65
65
มีโรคประจำตัวมีอะไรไหมครับ
มีเหมือนกันเบาหวาน
เบาหวาน
เบาหวาน
มันมาตามเวลา
ไปหาหมอเลย
<laughs> ไม่มีความดันไม่มีอะไรเนาะ
มีบอล
ที่แต่เบาหวานก็คุมอาหารหน่อย หาไม่ค่อยมีแล้วครับสระบัวทุกวันนี้ เป็นสระบัวแบบธรรมชาติด้วย แค่หว่านหว่านแล้วก็ นิดเดียวขึ้นเองตามธรรมชาติ หาได้ยากครับสระบัว ธรรมชาติอย่างนี้ อะไรนะคืออะไรนะที่ลุงบอกเมื่อกี้อีกทีเนี่ย ไอสายบัวสายอะไรนะ
บัว
สายบัว บัวหลวงนะ
บัวนี่บัวหลวง
บัวหลวงเลยใช่ไหม
พระเทพเนี่ย บัวเนี่ย
บัวพระเทพอ่ะ
ขนคว้ามา
อ๋อ ใบใหญ่มากๆเลยลุง
ไม่ได้เอาสีม่วงมาปลูก
ทำไมล่ะครับ
มันมีสองสี
อ๋อมีสอง <coughs> บัวหลวงเนี่ยนะ อ๋อบัวหลวงมีสีขาวกับสีม่วง
ม่วง
ม่วงในม่วงมันม่วงแซมขาวไหม
มันไม่ม่วงไม่สนิทอะ
ครับ
ม่วงแค่ แต่สู้ความสวยแล้วสู้สีขาวมาได้
สีขาวสวยกว่าครับใช่ครับ
สวย สงกรานต์นี่ก็ขายดีแล้ว
สงกรานต์ใช่ไหมครับ ใช่น้องบัวไหว้พระ
ไหว้พระไหว้เจดีย์ไหว้อะไรกัน คนไทยนะเขาก็ไหว้เจดีย์
ส่วนใหญ่ลุงเก็บไอตัวขนาดไหนฮะ
ฮะ
ก็เก็บตุมๆพอดีพอดีใช่ไหม
พอดีพอดี เนี่ยอย่างเงี้ยพอดีเลยเนี่ย
ขนาดไหนครับ
ไปอีก7 วันน่ะ
อีกกี่วันพอดีฮะ
7
อีกกี่วันให้เก็บได้ใช่ไหม ส่วนใหญ่สู้วันพระวันนี้วันพระใช่ไหมครับ
วันพระ
ลุงก็จะเก็บเอาไป
วันพระอีกวันโกน
อ๋อเก็บวันโกน
เก็บวันโกน ไม่ต้องไปง้อใครด้วยเราทำเราเอง แก๊กแก๊กแก๊ก รากมันแพง
รากมันแพงกว่าดอกไหมครับ
มันแพงกว่านะ
ใช่ไหม
20 บาทนิดเดียวนะ
20 บาทนิดเดียว
นิดเดียวนะเนี่ย
กี่สายกี่เส้น
ไม่
แต่เราขายให้เขาหมดเลยเขาไปเอาขายเพิ่มเขาเองใช่ไหม
คือ เขาไม่เพิ่มอะ
อ๋อลุง
เรากะไปเงี้ยพอดีเขาเอา
อ๋อ
คนบ้านเดียวกันก็ไม่เอาแพง
ครับ เนี่ยอย่างบัวที่อยู่หน้าลุงตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้ก็เนี่ยอีก7 วัน
พอดีเนี่ย7 วัน เนี่ย ดอกเนี้ย
เวลาจะถอนก็คือถอนเอาไอ้ตัวที่ใบมันยังไม่ใบมันเพิ่งจะขึ้นใบอ่อนใช่ไหมครับ
ใบอ่อน แล้วต้นจะอ่อน
แหม พูดแล้วก็หิวนะเอาไปแกงสายบัวใช่ไหมคือแกงสายบัว
แกงฮะ คนเห็น รู้จักกิน
ของดีนะเนี่ยแต่คนเขาไม่รู้จักกันอ่ะ
อร่อยนะ
อร่อยสิ คนโบราณก็ชอบกินพวกนี้แหละ
แล้วเป็นยาไง
เป็นยาใช่ มันเป็นยาระบายด้วยเป็นในตัวนะบัวน่ะ
เป็นยา ในตำรามีหลายอย่าง ตำราไอ้ยา
ครับ
เข้ารากบัวนี่มีหลายอย่าง
นั่นน่ะสิ
ผมเป็นเด็กๆนะผมเห็นของพ่อ พ่อเรียกว่าพ่อเขา <coughs> นามสกุลบำรุงยา
ครับ อ๋อนามสกุลบำรุงยาเลย เป็นหมอยาโบราณเอง
โบราณ ทั้งตระกูลเนี่ย วลิสมารักษา มาอะไรกัน
โอ้นี่ต้องถอนใบไอ้อ่อนๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ฮะ
อืมแน่นพอสมควรนะเนี่ย
เยาให้ดินร่วง
<laughs> หอยจุ๊บคือหอยจุ๊บหอยจุ๊บเนี่ยเพียบเลย
โอ้ยหอยจุ๊บเยอะ
หอยจุ๊บมันต้องโตกว่านี้ไหมฮะที่จะเอาไปกินอ่ะ
มัน โตกันนิดเดียว
โตกันนิดเดียวเนาะมันไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์มากกว่านี้ นี่ได้มาแล้ว วันนี้อยู่ในน้ำมันก็ยังขาวอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
อยู่ในดินนะเนี่ย
เอออันนี้คืออยู่ในดินใช่ไหมครับ
ในดิน ถ้ามาอยู่ในดินมันจะเขียว
อ๋อ
เขียวแข็ง เอาไม่ได้
โหนี่มันยาวขนาดนี้เลยเหรอครับ
เนี่ยมันเลื่อยไปนู่นนะ
นี่เฉพาะต้นเดียวนี่ใช่ไหมเนี่ยที่กำลังดึงเนี่ย
ต้นเดียว
โอ้โห อ๋อไอ้ที่อยู่บนดินเนี่ยก็คือมันก็เป็นตัวนี้บัวแล้วที่จะเป็นใบบัวออกมาแล้วใช่ไหมครับเออเนี่ยอ๋อนี่ตัดทิ้งเลยอ่ะ ไอตัวบนนี่ตัดทิ้งใช่ไหมครับ
โดยมากบางคนเขากินนะ มันอยู่ใต้น้ำเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
อ๋อ
ใต้น้ำอย่างเงี้ย
ครับ
เขาไปเจอเขาก็กิน
อ๋อแต่ที่ลุงเอาไว้อันนี้คือไอ้ที่ถอนมาทั้งหมดนี่คืออยู่ใต้ดินหมดเลย
ใต้ดิน จะเล่นทำไม
ลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
ประมวล
ประมวล
ครับ
โอ้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยวันนี้ได้ความรู้เรื่องบัว เยอะเลยและให้ผมได้ถ่ายด้วย <laughs> ได้ความรู้นะลุงเนี่ยเอาไปเผยแพร่เนี่ยคนก็ดูกันนะ
ปลานิลปลา เนี่ยหาย3 เล่มแล้ว
มีดนะ
<laughs>
ตกลงหายในสระเนี่ยนะ
หายที่สระเนี่ย
แล้วไม่ใช่ไม่กลัวไม่ใช่ว่าเดินเดินแล้วเหยื่อไอ้ที่หายนะ
ก็กลัวเหมือนกันนะ ใช้เด็กมันมา ทำไม่เป็น
เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยเอาแล้วครับ
ไม่เป็น
เด็กรุ่นใหม่มีแต่แบมือของเงินแค่นั้นเอง
ขอตังค์เนี่ย
<laughs> แต่เขาไม่รู้เราว่ากว่าจะได้มาแต่ละบาทเนี่ยอย่างเงี้ยกว่าจะได้ตังค์มานะ แต่เขาแบมือขอ10 20ไม่เอาแล้วนะทุกวันเนี้ยเด็กทุกวันเนี้ย ต้อง50หรือ100
ปิดเทอมก็ปีนึงก็200พ่อ แต่ลูกชายผมดีอย่างเดียว นี่ ไม่เอา
สวยจังเลยอ่ะ เห็นถอนออกมาก็น่ะอยากหิวแล้วเนี่ย
<laughs> ปลานิลตัวนี้ จะกินเนื้อเหรอ
พยายามลดงดเนื้อแล้วครับทุกวันเนี่ยไม่กินเนื้อละ โอ้หักเปาะเลยได้ยินเสียงเข้ามานี่เลยเปาะเลย ระวังมีดตกน้ำนะครับนั่นนะ <laughs> ผมว่าคราวหลังแนะนำนะหาเชือกผูกไว้คล้องไว้กับคอ
แฟนบอกว่าผูกซะห้อยคอ
เออ ใช่ใช่เนาะมันมีรูอยู่ผมว่ามันดีกว่าไง
บอกผูกซะ
ผูกดีกว่าครับ ต้นสุดท้ายของเราของการบันทึกเทปวันนี้ฮึบ1 2ต้องใช้แรงดึงมากเลยครับเนี่ยท่านผู้ชมครับ <laughs> นั่นแหละครับ โอ้โห ดึงเอารากที่มันเอาที่มันฝังอยู่ในเรียกว่าที่ฝังอยู่คือสายบัวนะเนาะ น่ะสายสีนั่นแหละครับออกขึ้นมาน่ะเป็นสายสีขาว เนี่ยเอาไปรับประทานอร่อยเหาะเชียวละ โอ้ย ท่อนบนไม่เอานะเอาที่ฝังอยู่ในดิน และไอ้ตรงปลายมันคืออะไรลุงครับ
นะฮะเนี่ยเลยยอดมันไง
เออนั่นน่ะ อ๋อนั่นยอดมัน
ยอดมันอีกไง โอ้ยปลามหลายตัวนี่หัวเนี่ย
ต่อเต็มเลยใช่ไหม